ที่เรานัน่งอยู่เราห้อยขาใช่ไหมแล้วก็มองไปเป็นวิวของวัดท้ำเสือเฮ้ยมันชันนะเนี่ยหายใจก่อนอหายใจก่อนอก็มันบอกว่าสะพานลิ้วแฟรมาทางนี้ไม่ใช่หรอว่าเสื่อสัญญกวันปั่นอะไร ตอนนี้เราอยู่บนถนนแถวอำเภอบางเลนเนาะที่กำลังจะมุ่งหน้าไปทางจังหวัดกาญจนบ,บุรีนะครับเวลาตอนนี้ก็ประมาณสัก11โมงครึ่งแล้วไม่รู้ว่าจะไปถึงที่กาญจนบ,บุรีจะเป็นข้าวเที่ยงก่อนหรือว่าจะเป็นเที่ยวก่อน ต้มถาดอ่ะมจะเยอะไปปะไม่เยอะหรอกดูทรงตอนนี้นะเป็นซิกเนเจอร์เขาเลยใช่ไหมต้มรัานทุ่งใช่ค่ะแหมมาร้านขนาดนี้จะไม่สั่งเมนูร้านได้ไงนี่หมูย่างจิ้มหมูย่างจิ้มเออที่เราสั่งมามีหมูย่างจิ้มแจ่วอะไรอย่างเงี้อันนี้ตก็แซ่บกระดูกอ่อนเอออันนี้ซิกเนเจอร์เขาต้มต้มรัานทุ่งเอขาจะไม่ได้เลือกเป็นไทยหรือกูบาาซึ่งแน่นอน องเลอ้ประาอยู่ไหมจัดไปตามก่อนประลาถึงถึงใจัเผ็ดอยู่เหมือนกันนะขับเอาข้าหมูเนาะถ้าดูข้าหมูเขา่าไม่ได้มันอย่งีเดียมันเป็นหมูติดมันกันแล้ เด่นเลยเนี่ยบรรยากาศที่ที่เราเ m ่งอยู่เราห้อยขาใช่ไหมแล้วก็มองไปเป็นวิวของวัดท้าเสือนลองาำรันทุ่งนี่ด้วยก่อนมันก็ดีมันก็ดีมาลัตีป่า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 กลิ่นเปี้นเลยเห็นไหมดูแหนมชิมแหนมนีแหนมเปรี้ยวไหมอะไรดีไม่ใช่ไม่ใช่คนกินเปรี้ยวอะรสชาติกลางี แต่ร้านนี้มันไม่มีแอร์นะถ้ามาหน้าร้อนมันก็อาจจะร้อนหน่อยจริงจริงตรงตอนนี้จริงๆก็ไม่ได้เย็นอะไรมากนะแต่ด้วยความที่มันเป็นทุ่งนาแนละ้วแล้วก็มีน้ำนมีบอ่อน,น้ำนอะไรเงี้ยเออมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าร้อน,นอึดัด ้าเป็นช่วงแบบที่ยังไม่มีโควิดเนี่ยนะยากบอกเลยที่จอดรถอย่างนี้ยากบันไดชั้นสูงริบเรี่ยวเรามาถึงกันแล้ววัดถ้ำเสือไหนบอกไม่สูงไงไม่สูงเท่าไหร่ไอ้อเราเห็นบันไดแล้วไม่รู้กี่ขั้นสูงอยู่นะครบับวันนี้ได้เอาพลังงานออกกันอีกแล้ว,ลวอันนี้คือสำหรับคนที่ไม่อยากเดินขึ้นมีรถรางด้วยไหมเนะี่ย กรี๊ดลั 36, okay. yes, ่นเลยสามจุดหกจุดห้าเดีวเวลาเดินขึ้นแล้วตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่ามีแดงเขียวแดงอนี่ยมต่างกันยังไงเราควรเดินทางสายกลางครับข้อความพิเที่ดีมากกี่ขั้นก็ไม่รู้ไม่มีกวัติบอกเลยไม่มีบอดบอกอะอ่านับนับนับต้องนับตั้งแต่ไหนเดี๋ยวลืมเอาลืมแล้วว่ะ เฮ้ยมันชันนะเนี่ยชันอยู่ถ้ามองย้อนกลับหลังไปเนี่ยมีเสียวมีรถลางใช่สวนกันโอ้ยเสียงเริ่มหอบแล้วชันอยู่นะครับเนี่ย,ยมันก็ไม่เท่าไหร่าหายใจก่อน ขาสั่นเหมือนกันแล้วเนี่ยขาสั่นเลยอ่ะบริเวณตรงนี้ของวัดเนี่ยจะเห็นได้ว่าข้างหลังเนี่ยจะเป็นคาเฟ่เรื่องชื่อที่เวลาเซิร์ชในเน็ตมาก็จะเจอตรงเนี้ย แล้วคาเฟ่ที่อยู่บริเวณเนี้เวลานั่งกินอะมองมาก็จะเห็นวิวของวัดทรรเสือแบบตรงเนียโคตรสวยเลยอะดูไอ้นั่นเี่เป็นสะพานที่แบบออกมากลางทุ่งนาแล้วนั้นก็เป็นสะพานสีขาวอะที่อยู่ในรูปอะเออเนี่ยแต่ว่าเราสังเกตได้ว่าตรงนี้มีลานจอดรถเนาะแล้วบันไดอะตึ้ว่าตรงนู้นด้วยใช่บันไดตึ้ว่าตรงนู้นด้วยแสดงว่าตรงนี้เอารถขึ้นมาได้ นี่คือทางไปถ้ำเสือเรามาวัดถ้ำเสือแต่ไม่ได้ไปแต่มาเที่ยวใหม่ได้นะอืไปจ้าลงจ้าแม่น้ำใครมันม,มีเวลาปิดปะ่ะไม่รู้เหมือนกันฮปเปาหมายต่อไป next station สพานข้ามแม่น้ำแควเอาแล้วใช่แล้ว <c oughs> ก็มันบอกว่าสะพานริ้วแควมาทางนี้ไม่ใช่หรอเออ,อยปว่าทางนี้มีไปทางไหนแต่จำได้ว่าเหมือนมันเป็นถนนใหญ่ๆะ่ะ ทัวทุ่งทริปทัวทุ่งก็หาค่าเฉลยศึกสบาการกมันนับไปตรงไปกับนตลานนะเฉลยศึกเนี่ยท้าวมีน้ำแควเนี่ย อน,นี่นนนนลานจอดรถจอดรถเราเราต้องลงไปอ่านี่ลงไปเลยแล้วก็รอจอดรถอยู่ตรงนู้นทางลงอแผนนี้จะมาฝั่งนู้นใช่ <c oughs> ไม่หลงหรอกแต่มันมาอีกทางนะมาอีกทางเ,เออางขึ้นไปขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำแคร์ก่อนเลย สานีะพานข้ามแม่น้ำแควมาแล้วจากตลาดค้าวเฉลยศึกฝั่งนู้นนะครับพอเราข้ามาฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนของอะไรเนี่ยตลาดนะตรงนี้ที่จะเดินไปก็เป็นสถานีสะพานแควใหญ่คำว่า,วารางเางจ็บปวดจริงๆจำไกกด้ว, <c oughs> ว่าเคยมาโอ้โหแถวนี้นี่คนแบบเดินชนกันเลย เนี่ยพอเราเดินข้ามมาฝั่งตรงข้ามตลาดเิกข้ามมาแน้ะตรงนี้ก็จะเป็นตลาดพอยโอ<ฮ>้โหจำได้ว่าตอนที่มาราวนั้นเนอนคือแบบอบ,บคนเดินชนกันเลยตอนนี้เที่อาสะพานข้ามไปน้ำแคเสร็จละเดี๋ยวไปหาคาเฟ่นั่งอีกสักที่หนึ่งกันล้วกัน l ลเ e r รีร่คาเฟที่เนี่ยบรรยากาศดี เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันห่างจากนี่ห่างจากสะพานข้ามแม่น้ำแควประมาณกิโลกว่าเองขับรถแป๊บเดียวก็ถึงไปครับไล b บ a r y ีคาเฟ่ตองสากะธรมเอาน้ำตาลครับเพื่อนเลยมีซูจัมบ้าไหมกิน <laughs> หมดปะหมดดีโอ้ววววิวนายดีนีเอาปิงซูจัมบอาเอาเมลอนน้ำผึ้งมานาะ ขอบคคุณมากเมลอนน้ำพึ่งมะนาวสมูตตี้เมลอนฮันนี่เลมอนเมลอนฮันนี่เลมอนสมูตตี้อ응๋ดชื Ooh, so ่นขอบคุณครับทำไมเครื่องมันเยอะจังวะ อย๊กบ้วใฮ้ดรนยามสตรอเบอรี่นมขน้นโอริโออันนี้คอนฟิกกานลาส้มคอนฟิกช็อกโกแลตแล้วนี่ช็อกบอลสตรอเบอรี่ถั่ถวแดงอันนี้เยลลี่มักบูเบอรีเริ่มจากการชิมีม่อบลองชิมดูสดูซูป็นไงรสชาติดูเลยมีเป่าด้วยกว่าร้อนคุสูสมันก็นเป็นนมนมอ่ะคุณสูบก็อร่อยหรอวะตุกาใหญ่ตุกใหญ่ อันนี้เราแต่งชอ็อกบอลอะไรไ,<อ>ไม่ใช่บูบอรี่มันคืออะไรไข่มุกไข่มุกตายแนละ้ว <c oughs> ผมหมดแล้วไม่ใช่ยังต่บไปด้วยเฮลบูบอยอันนี้พอกระเทยแล้วกินกับชอบ็อกบอล ไปกันร่วงใิ่ไปกันร่วงต้นมแบบมันมีความหวานอยู่แล้วนะคือตอนนี้เล่นเป็นเด็กทำเลอะเทอะไปหมดแล้วเปห่เอะนิดหนึ่งมี้อนใช่ไหมว้าไม่เชื่อดีอ่ะอันนี้คือดีเลยเท่าไหร่นะร้อยแปดสิบห้าบาทใช่ไหมร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบความลาบคาบนี้นั้นมอบให้แด่เธออ๋าไมเป็นเธอคนเดียวอ่ะดีจริงๆ สอรด้ากนรับรวันนี้ทริปวันเดย์สำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะในการมาการจนบุร,สรีสีที่สีที่ ็มเยียดนะตอนนี้ก็เวลาสักประมาณ6กโมงสี่สิบละวก็เดี๋ยวลับกรุงเทพกันสำหรับวันนี้ก็จบคลิปแต่บเบงเท่านี้แล้วกันนะครับไลฟ์วอล์กิ่งกาญจนบุรี